สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel MuMinimal นะคะ และคลิปนี้นะคะ เป็นการดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยค่ะ การดูดวงแบบนี้นะคะ คือการดูดวงแบบ general reading นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การดูดวงที่แม่นยำที่สุดคือการดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ จะดูกับโบก็ได้หรือกับหมอดูท่านอื่นก็ได้ ก็มีความแม่นยำเหมือนกันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็คลิปของเรานะคะในช่อง MuMinimal สำหรับใครที่ไม่ได้เข้ามานะคะ ก็ไม่เคยเข้ามาและเข้ามาดูนะคะ ก็จะมีประกอบไปด้วยสามโซนด้วยกันค่ะ หนึ่งคนโสด สองคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และ สามคนมีคู่นะคะ แล้วก็ในเดือนในนี้ค่ะโบอาจจะไม่ได้เปิดไพ่เหมือนหลายๆเดือนที่ผ่านมานะคะ อาจจะเป็นการเปิดหน้าไพ่แล้วก็วิเคราะห์ตามหน้าไพ่เหมือนแบบเป็นอ่านไพ่แบบสคริปต์ไปเลยนะคะ เพราะด้วยเอ่อเนื่องจากมีภารกิจนะคะ งานหลวงที่ค่อนข้างเยอะมากๆเลย ก็อาจจะเปิดไพ่ให้เร็วนิดนึง แต่ว่าทุกอย่างจะครบถ้วนสมบูรณ์เหมือนทุกๆเดือนที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนโสดค่ะ มากันที่คนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ จะมีความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหนบ้างนะคะ มาดูลัคนาราศีหรือวันเกิดที่เกี่ยวข้องนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ แล้วก็ชาวราศีสิงห์ด้วยกันเองนะคะ โอเค ทีนี้จากหน้าไพ่นะคะ ที่โบเห็นแล้วก็รับรู้ได้ถึงพลังงานเนี่ย ในเดือนนี้คุณน่าจะต้องการมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการที่ทำงานนะคะ คือมันเหมือนกับว่าที่จริงแล้วอ่ะคุณน่าจะมีคนหรือมีใครเข้ามาในความเข้ามาหาคุณบ้างนะคะ เข้ามาจีบนั่นแหละ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานก็ได้นะ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมาก็เจอคนใหม่ๆ เจอความรู้สึก มีคนเข้ามาเหมือนเทคแคร์ดูแล แล้วก็ดูเหมือนดูแลเอาใจใส่เรา เราก็เลยเกิดความลังเลนะคะว่าจริงๆแล้วว่าเขารู้สึกดีกับเราจริงหรือเปล่า เขาชอบเราจริงไหมเนี่ย เรายังโสดอยู่นะนะคะ นะคะ น่าจะประมาณนี้เนาะ อืม ทีนี้เดี๋ยวเราขอขยายเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าความรักในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงต่อ งานก็หนักนะคะ มีคนเข้ามาก็มีนะ มันก็รู้สึกสับสน รู้สึกลังเลบ้างนะคะ มันจะเข้ามาทั้งเป็นเพื่อนนะคะ เข้ามามีความสัมพันธ์ มีไมตรีจิตที่ดีนะคะ ทีเนี้ยจะเป็นยังไงต่อ แต่จริงๆแล้วอะ คุณยังรู้สึกว่าการยังอยู่ตัวคนเดียวอะ ก็ยังเป็นสิ่งที่ดี ยังเป็นสิ่งที่โอเค ยังเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าการมี แอเรีย ส่วนตัวนะ ก็ยังเป็นพื้นที่เซฟโซนที่ดีสำหรับคุณนะคะ คุณยังมีความภาวะพะวงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน toxic จากอดีตมานะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกลังเลอะถ้าสมมติว่าคนคนนั้นอะเขาเข้ามาจริงใจกับคุณจริงๆอะ เออโบมองว่าคุณอะกลับลังเลว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่หลักๆอะเราเหมือนชาวราศีกรชาวราศีสิงห์อะยังโฟกัสไปเรื่องของการทำงาน ยังโฟกัสไปเรื่องของความสำเร็จในชีวิต มันเลยมีความว่าถ้าเรามีความรักอะเรากลัวว่าความรักอะมันจะดึงเราแย่ลงไปเหมือนเดิม ดึงลงไปทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของการงาน ดึงลงไปทำให้เราแบบ ไม่ตั้งใจทำงาน หรือว่าไม่ตั้งใจเรียน หรือไม่ตั้งใจอย่างที่เราอยู่คนเดียว เหมือนเราอยู่คนเดียวก็ดีอยู่แล้วอะค่ะ มันสามารถทำความสำเร็จได้ดีมากๆสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์ที่ผ่านมา แต่กลัวว่าการมีความรักเข้ามา มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างบริบทรอบข้างนั้น drop ลงมานะคะ คุณยังต้องการความมั่นคงในชีวิต แล้วก็ยังต้องการการพูด การคุยหรือว่าการดูใจกันสักพักหนึ่งไปก่อนนะคะ แต่มีโอกาสดีที่จะมีคนเข้ามาเนาะ ทีนี้มาดูค่ะ ไพ่ Oracle ออกมาบอกว่าอะไรบ้างนะ ไพ่ Oracle ค่ะโบรู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะสำหรับบางคนอะถ้าอยู่ๆก็เจอคนที่ปิ๊ง เจอคนที่ใช่ อยู่ดีๆก็รู้สึกอืมใช่เลย แล้วเขาก็รู้สึกมีใจกับเรานะคะ นั่นหมายถึงว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อาจคุณอาจจะเจอคู่ที่แบบเป็นคู่พรหมลิขิตก็ได้นะคะ เหมือนเป็นพรหมลิขิตบันดาลชักพาทำไมต้องร้อง <laughs> นะคะ ประมาณนั้นนะ คุณยังรู้สึกว่ายังชอบการมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ คุณยังไม่มีความมั่นคงในอารมณ์ความรู้สึก ปะเท่าไหร่นักนะคะ คุณยังรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันยัง ไม่มีอะไรมั่นคง คุณอยากจะให้ตัวเองมีความมั่นคงนะคะ อาจจะทำตัวลึกลับ อาจจะไม่ได้พูด หรือไม่ได้บอก คือเห็นละสนใจชอบ แต่ยังไม่ได้บอก ยังปิดบังเป็นความลับ ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ คุณยังรู้สึก โอเคกับความรักในครอบครัวนะคะ คำแนะนำออกมาว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่คุณต้องการทำให้มันดีที่สุด ในเรื่องของความรักคุณยังอาจจะรู้สึกแบบ slow down นะคะ rest and relax นะไพ่ขึ้นมาสองใบเลย คุณน่าจะยังไม่พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ในความรักต่อให้คนคนนั้นน่าจะเข้ามาดูดีแค่ไหนก็ตาม แต่คุณยังรู้สึกว่าอยากจะให้มันไปเรื่อยๆช้าๆ การพักผ่อน การเว้นระยะจากความสัมพันธ์แย่ๆ แล้วให้หันมาโฟกัสกับตัวเอง heal เรื่องตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่คนโสดชาวราศีสิงห์ต้องการในช่วงนี้นะคะ โอเคงั้นเราไปต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีสิงห์นะคะ มาดูวันเกิดนะคะ หรือลัคนาราศีนะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัส คนที่เกิดวันศุกร์ แล้วก็คนที่เกิดราศีหรือลัคนาพิจิกนะคะ โอเค มาดูกันนะว่าในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง อ่าโบรู้สึกว่าคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะอ่าอีกฝ่ายหนึ่งโบใช้คำพูดว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะโบไม่แน่ใจไพ่มันเป็น vice versa มันอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้อ่าบในที่นี้โบมองว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนะอีกฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งน่าจะมีการตัดสินใจพูดพูดคุยในเรื่องของสถานะนะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะนะแต่บางคนเนี่ยยังรู้สึกไม่พร้อมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะคือเหมือนความการตัดสินใจมันมีความเห็นที่ที่มันยังรู้สึกแอบตกใจหรือว่าแอบจะยังไม่พร้อมแต่ถามว่ายินดีที่จะให้สถานะมันเปลี่ยนไปในทิศทางไหนก็แล้วแต่คุณน่าจะพร้อมแล้วก็ยินดีนะคะโบรู้สึกว่าการตัดสินใจการพูดหรือการยื่นข้อเสนอมาในครั้งเนี้ยมันน่าจะเป็นผลดีนะคะเพราะไพ่มันขึ้นสามถ้วยนะแล้วก็ ได้ The Empress ด้วยเขาน่าจะแบบ เห็นว่าคุณ เอ่อเป็นคนที่ดีพร้อมคนที่ใช่คนที่ เป็นคนที่ตรงในอุดมคติของเขาตรงสไตล์ตรงสเปคกับเขาพอสมควรแหละแล้วก็คุยกันน่าจะแบบคลิกนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีเหมือนเพื่อนนะแต่ในขณะก็มีความรักมอบให้เหมือนกันนะเอออารมณ์เป็นอารมณ์ประมาณนั้นเลยทีนี้มาดูหน่อยนะขอขยายในเดือนนี้ค่ะจะเป็นยังไงอีกบ้าง หนึ่งเหรียญค่ะโบมองว่าบางทีนะคะคุณอาจจะโดนเปย์ก็ได้นะคะเขาอาจจะให้ของขวัญให้ของกำนัลอะไรนะคะมาเป็นสิ่งตอบแทนความรู้สึกนะคะประมาณนั้นเนาะอืมหรือบางคนอาจจะมีการพาไปทำบุญร่วมกันนะคะซึ่งฝ่ายหญิงน่าจะเป็นฝ่ายที่แบบรอรับของกำนัลนะคะแล้วก็ความรู้สึกอะน่าจะตรงกันความรู้สึกน่าจะโอเคกันนะคะถึงบางครั้งมันอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างไม่ลงรอยกันบ้างมีการพูดจาที่ไม่น่ารักใส่กันบ้างนะคะอันไหนที่ควรปรับก็ควรปรับนะมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เคลียร์ได้พูดคุย ปรับความเข้าใจกันให้ปัญหานั้นจบสิ้นลงนะคะคนมีคู่ชาวราศีกรกฎนะ มาดูกันอีกมีอะไรอีกบ้าง The Sun นะคุณน่าจะได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นสถานะดีๆเริ่มต้นอีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นนะคะมีความสัมพันธ์ที่ตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะอะไรที่เป็นปัญหาน่าจะได้จบสิ้นหรือตกลุยคุยกันไปนะการก่อนที่จะเริ่มใหม่เอาบอกอย่างนี้ก่อนแล้วก่อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆนะคะการเคลียร์ในเรื่องของ energy เก่าๆปัญหาเก่าๆนะควรต้องเคลียร์ให้จบเคลียร์ให้ลงตัวนะคะการเปิดใจพูดคุยกันสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะน่าจะเป็นสิ่งที่โอเคสิ่งที่ดีนะการไม่ไปยึดติดกับอดีตการไม่ไปเจ็บปวดกับอดีตแล้วก็ เดินก้าวเดินต่อไปกับอนาคตเนี่ยโบรู้สึกว่าความรักที่ดีความรัก ที่สมหวังอะที่มันไม่ใช่รักแย่ๆในในอดีตจะมีเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับคนที่ใช่ ถ้าถ้าใครยังไม่ใช่ก็ยังไม่ต้องเดินต่อนะคะ มาดูไพ่ Oracle Soulmate Following your heart นะคะ โอเคโบรู้สึกว่าหลายๆคนนะคะ ยังมีการผิดหวังในเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังในอดีตนะคะ มันยังเป็นปมที่ยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่มันยังไม่ได้เลือนหายนะคะ แต่โบมองว่าการทำในสิ่งที่ใจตัวเองต้องการ การทำตามความต้องการของหัวใจนั่นเป็นสิ่งที่ดี คนบางคนในที่นี้คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะโบย้ำแค่บางคนนะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่หรือเป็น soulmate กัน ถ้าอะไรมันดีคลิกลงตัวนะคะ มีโอกาสที่จะเป็น soulmate กันสูงมาก ทีนี้ไพ่ออกมาคำแนะนำว่า love you อุ๊ยนะโบรู้สึกว่าเขาค่อนข้างรักคุณนะคะนะพลังงานของความรักเนี่ยออกมาแบบพุ่งปรี๊ดพุ่งพล่านมากเลยนะคะ การเขาเรียกว่าอะไรคะโบรู้สึกว่า you are limit นะโบรู้สึกว่าเราต้องควรรู้ขอบเขตขีดจำกัด รู้ศักยภาพของตัวเอง รู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองรู้สึกยังไง แล้วก็การมีระยะเวลาในการพูดคุยกันอะเราควรมี limit มีมี control ให้กับกันและกันที่พอดีพอดีพอควรนะคะ อย่ามากไปอย่าน้อยไปนะคะ การรับฟังความเห็นจากคนอื่น การรับฟังจากสิ่งรอบข้าง หรือแม้กระทั่งการฟังเสียงของหัวใจนะคะ ใช้หัวใจในการรับฟังและก็คิดวิเคราะห์มากกว่าสมองนะคะ นั่นจะเป็นสิ่งที่จะนำพาความรักดีๆมาให้คุณนั่นเองนะคะ โอเค ไปต่อกันที่คนโสด เอ้ย ไม่ใช่สิ คนมีคู่ ไปต่อกันที่คนมีคู่ค่ะ มาดูกันที่คนมีคู่ค่ะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มาดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าวันเกิดของเขานะคะ อาจจะอยู่กรกฎค่ะ ธนู คนที่เกิดวันอังคาร แล้วก็ชาวราศีตุลนะคะ โอเค มาดูกันในเดือนนี้อาจจะจริงจังสักนิดหนึ่งนะคะ <laughs> เราไพ่ออกมาจริงจังมากเลยนะ โอเคโบรู้สึกว่าในเดือนนี้นะคะ ถ้าในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาในเรื่องของปัญหามือที่สาม ปัญหาความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ความคิดเห็นที่ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะ น่าจะเป็นปัญหาที่มันยุ่งเหยิงผูกพัน หรือว่าเป็นปัญหาที่มันค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คาราคาสันมานาน แล้วก็จริงๆอยากจะจบปัญหานี้มันมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ เป็นปัญหาที่คุณสองคนมันค่อนข้างที่จะแก้ไม่ตก แล้วก็หาทางออกไม่ได้กันพอสมควรอะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สบายใจนะคะ เป็นปัญหาอะถ้าถ้าพูดกันตามภาษาไพ่อะไรเงี้ยค่ะก็ระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ของมือที่สามอะไรประมาณนี้ หรือว่าการที่เหมือนมีคนมีเจ้าของเข้ามายุ่งเกี่ยวในความสัมพันธ์นะคะ แต่อันนั้นเป็นในแง่ของคนโสดเนาะ แต่วันนี้พอคนมีคู่โบรู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาที่มันยืดเยื้อหรือว่าคาราคาซังที่ไม่สบายใจกันมานาน ในเดือนนี้น่าจะมีการที่มีเกณฑ์พูดคุยตกลงกันได้มากขึ้น กว่าจะตกลงกันได้ก็ทะเลาะกันอยู่สักพักนึงเลยค่ะ มันมีอุปสรรคในการสื่อสารการพูดคุยหรือว่าการไม่ชัดเจนในการสื่อสารเท่านั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยโบรู้สึกว่ามันเป็นการตกลงของคนทั้งคู่อะนะ บางทีมันอาจจะต้อง เอ่ออาศัยความเชื่อมั่นความไว้ใจซึ่งกันและกันค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ถ้าคุณคิดจะจับมือกันแล้วก็เดินต่อกันไปได้ในเดือนนี้นะ อืม ไม่งั้นน่ะ บางครั้งอ่ะ การที่ เหมือน จับมือกันไม่แน่นพอ คุณอาจจะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้คาดคิดกับอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมา แต่โบรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ค่อนข้างพยายามค่ะ ค่อนข้างพยายาม ค่อนข้างที่จะแบบ รักษาคุณยื้อแล้วก็รั้งความสัมพันธ์นี้ไว้มากๆแบบพอสมควรนะ เขาอาจจะแบบพยายามพูดคุยพยายามอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดไปมากกว่านี้นะคะ มาดูหน่อยนะว่าในเดือนนี้จะเป็นยังไงต่อ คุณน่าจะยังโฮแล้วก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้กันยังต่อไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆแหละมันมีความแบบทริกกี้ในการแบบพูดความจริง ไม่พูดความจริงกันให้หมดนะคะ มันเลยมีการตั้งกำแพงให้กันจริงๆด้วยนะในเดือนนี้ มันอาจจะมีเหตุผลความจำเป็นบางอย่างนะคะ ที่เขาอาจจะแบบพูดไม่หมดนะคะ อาจจะแบบมีการแบบ ทำเพื่อให้คุณสบายใจอ่ะ อืม แต่พอคุณรู้ความจริงนี่ก็คือก็แบบเออ กระอักกระอ่วนพอสมควรนะ แต่ถามว่าไพ่โบมันขึ้นว่าเป็นความสัมพันธ์ของมือที่สามไหมอ่ะ ไพ่โบมันไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้นเป็นเรื่องของมือที่สาม เป็นเป็นเรื่องของปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ เป็นพฤติกรรมที่แบบบางครั้งมันเป็นอุปนิสัยอะไรบางอย่างที่คุณไม่ enjoy แล้วคุณไม่ชอบอยากจะให้เขาปรับ เขาจูน อย่างเช่น คุณไม่อยากให้เขาสูบบุหรี่อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่อยากให้เขาป่วยอะไรประมาณนี้ อยากจะให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากกว่านี้ แต่เขาไม่ทำ อันนี้เป็น ตัวอย่างนะคะ น่าจะแบบประมาณนั้นนะ น่าจะเป็นปัญหาที่แบบคุณน่าจะมีปัญหากันมาตลอด แต่ว่าเออเขาก็ในเดือนนี้เขาน่าจะแบบพยายามทำแล้วให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ มาดู Oracle ออกมาบอกว่า เออ มันก็อาจจะยังมีเรื่องเข้าใจผิดนะคะ เพราะงั้นการเปิดใจพูดคุยกันน่ะ มันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การได้คืนดีกัน soulmate ค่ะ คนที่เป็นเนื้อคู่กันจะมีแรงดึงดูดให้วนกลับมาเจอกันอยู่ดี ต่อให้ทะเลาะกันแค่ไหนก็น่าจะได้คืนดีกันนะคะ ใน very soon ในเร็วๆนี้คุณน่าจะได้จบปัญหากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็คาราคาซังในเร็วๆนี้น่าจะได้จบปัญหากัน คือจบปัญหาที่ไม่ได้เลิกกันนะคะ หมายถึงว่ามันแบบ เออ เคลียร์สักที จบสักทีนะคะ ให้พูดจากันลงตัวกันสักทีนะคะ คำแนะนำออกมาบอกว่าความรักอะค่ะมันต้องอาศัยความเข้าใจ ความรักทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรค ถ้าคุณอดทนแล้วเชื่อมั่นในความรักเชื่อว่าไม่ว่าจะคลื่นถาโถม กระหน่ำแค่ไหนนะคะ ก็สามารถผ่านมันไปได้ค่ะ Choice Love ค่ะ ความรักทุกความรักปัญหาทุกปัญหามีทางออก ให้ออกอยู่เสมอนะคะ มันไม่ได้มีแค่ทางเดียว คุณอาจจะมีทางเลือกหลาย ๆ ทางให้กับความรักได้เสมอนะคะ ต่อให้ความรักของคุณมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อยากให้คุณทำตัวเสมือนว่าคุณยังมีกันและกันเสมอ ให้นึกถึงกัน ให้คิดถึงกันอยู่เสมอ ให้นึกถึงว่าคุณมีกันและกันอยู่สม่ำเสมอ จะทำให้ความสัมพันธ์นี้น่าจะแบบราบรื่นไปได้มากขึ้นนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคน ชาวไม่ใช่คนมีคู่อ่ะคนมีคู่ชาวราศีสิงห์นะ แล้วก็สำหรับราศีสิงห์ทั้งหมดทุกความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์กดติดตามทุกคอมเมนต์ในทุกๆเดือนของช่อง MuMinimal ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MuMinimal นะคะ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ วันนี้ว่าไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย